ทุกคนครับเลยอันรีบอะ
บอกซันหยุดเดินดีแม่เป็นหัว
ยิ้มหวานตัดขาหน่อยค่ะ เห็นไหม คนเขาสงสัยเนี่ย
ว่า
ว่าไปไหน
ฉันก็อยากรู้ว่าเธอจะ
จะไปอาบน้
อ๋อ รีบอะหน้าเลี้ยวนะ
ำอืมหน้าเรียวสิหมอฉีดให้เต็มกราฟเลยอะ
ใส
ดีแล้วล่ะ
หล่อขึ้นนะ
อืมอืมไม่ต้องพูดเยอะ
หล่อขึ้นมาก
น้องซันเซซี่ไปไหนลูก น้องฟอร์มหายไปไหนคะเอามาอีกแล้ว
เหมือนจู้จี้
ขอเพลงน้ำตาแตกในหน่อยครับ อ่ะสองคนนะดิอ่ะน้ำตาแตกในดิ
น้ำตาพี่แตกใน ช้ำใจที่น้องมาบอกลา ไป
ทิ้งพี
โอ้ย่
ได้ไม่ว่า
โอ้ย โอ้ย
โอ้จาดูฉันง่ายได้น้ำตา
ไม่ต้องร้องจริงปะ
พี่แตกน้อง
อืม
อืมวิวร้องเพลงไม่ไหวแล้วครับทุกคน
นาวเหรอลูก อ๋อไม่นาวครับ พี่ฟอร์มนอนแล้วปะคะ นี่ไงนั่งนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่านอนแล้วลุกขึ้นมาไง
เฮ้ย อย่าขัดศรัทธา
อ๋อโอเค
พี่จะไม่ขัดศรัทธา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ หิว กระเป๋าก้าวลงบันไดทำดีๆสิฟอร์มสอนเลยอันลอง
ลิเกสักท่อนเลยครับ
ใคร สอบส
แต่ฟอร์มจริงๆ
ใช่ป่ะ ซันป่ะครับซันเป็นลิเก
ฟอร์มฟอร์ม
เขาจะให้ฟอร์มสอน เฮ้ย
หึ
เขาจะให้ฟอร์มสอน
ครูผมอยู่นี่ผมจะไป
พี่ซันจุ๊บพี่อันหน่อย
จุบทุกคนด้วยที่เข้ามาจะรีบไปไหนแล้วอ่าน
มีพิรุธปะเนี่ย
แบตจะหมด
มีพิรุธหรือเปล่า ทุกคนครับเลยอันรีบอะ
บอกซันหยุดเดินดีแม่เป็นหัว
เนี่ยอะไรเนี่ย
ยิ้มหวานตัดขาเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวในวันหยุดสองสามวันเพื่อ
ตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอืมอืมพอทำให้
แต่ไม่เข้าถึง
เออ เอารูปนี้โดยกล่องก็ได้เอาเวลาทำนางงามๆเอาเรียกมาเถอะไปพอเถอะ แล้วก็แบบอันหนึ่งอีกอันหนึ่งว่าอย่างนั้นก็ตะกี้แม่บอกก็อีกอันหนึ่งที่ว่าที่
ก็วันหยุดมันไง
ไม่ไม่เออเอาวันศุกร์ก่อนวันหยุดก่อนแล้วก็จะเอาอันนั้นแหมกำที่ว่าน้องมี
สองสามวัน
FC อ่ะป FC ต้องการแบบอยากให้น้องเป็นศิลปินอิสระหรือว่า อันนี้ขายอาหารเขาเม่นกันกันนะว่าสังกัดขาย แต่บางคนบอกอิสระ อิสระมันจะดังไปมันได้โลดเลยหาว่าเปรียบลำไยเปรียบ FC แต่ลูกครูเขาบ่เอาหรอกเสียเปิ้นคนลวกมวยเถอะต้องครูจิสลานั่นแหละอืมพอคนมีคนดันมีกับคนมาว่าอยู่ถ้าจะสมมุติว่าไปอยู่กับนี่เปิ้นดันเปิ้นโปรโมทให้เอาอันนี้กินอะหยังดาวว่ามันจะโดนหยังก็แต่งหน้าก่อนไล่ลงคลิปก่อน เดี๋ยวพออย่าเพิกเปิดนะอีแม่ อันจะเอามันเน็ตอันจะเอานี่มันนักน้อย เอาเปิดไปต่ออย่างละ.